โอ้โหทำไมมันใกล้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าจากกระดาษแล้วกัน
มันอ๋อตลาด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 อยู่ไหนวะ
กดเจ็ดแล้วย้ายย้ายตามเรามา อุ้ย
อ่าโอเคครับ
มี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 มากระดาษหนึ่งมากระดาษหนึ่ง
Insertion in ten seconds.
เวลาเรามาพี่เล่นตัวอะไร
นั่น
นะ
Five seconds
มากระดาษเอ็ดเอ็ด
อันนี้
before insertion.
เอ็ด
Proceed to the biohazard container and secure it.
มากระดาษตัว หนึ่งอ่ะมัน มาทำอะไรไม่รู้เหมือนกันลิเซียน
ผมมาสปอนพีก็พอ ผมยิงโดนซ้ายให้ผมยิงโดนซ้ายให้
กดดูโดนป่ะ
เอ้ยผมยิงกล้องซ้ายให้ เอากล้องซ้ายหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวโดดเข้า
ได้
เฮ้ย เฮ้ย ฮันเน่เข้าได้เข้าได้นะ เข้าได้นะครับอุ้ยโคตรเยอะโคตรเยอะ สองตัวในนี้สองตัว ทุบยังเนี่ยทุบแล้วใช่ไหม
มาแน่เลยไปพี่เยเกอร์โผล่เยเกอร์โผล่ตรงนั้นอะ
เคเค เดี๋ยวเราอ้อมไปดีไหมเนี่ย เดี๋ยววางแผนลงขึ้นบันไดก่อนเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงแล้วขึ้นไม่ได้ขึ้นมาในจบเลย ไปก็ เอ้ยเจเกอร์เจเกอร์ลงมาชั้นหนึ่งแตก เดี๋ยวดู ลิเซียนอยู่หลังรถแตกสอง ใครติดแท็บดึงแท็บออกเลยแตกสาม
เยส
เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ย
ไอพี่ ผมจอดตรงนี้ ผมจอดฝั่งนี้ก็ได้
ตายว่ะโดนนิดเดียวตายเลย เป็นยังวะสัตว์ เฮ้ยซ้ายมีซ้ายเรามี
น่าจะเหลือใน
หูฟังดีได้ยินอยู่ เดี๋ยวดูดูแท็บกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงแตก
ขอคอมให้ผม
แตกสี่
One op four remaining.
สวย
เฮ้ยใครยิงวะ เอา
อุ้ย
โอ้โหเกือบเอแล้ว
Op four eliminated.
สี่เลยว่ะงานนี้
วูฟูโดนลูเชียนยิง
ใครใครหลังหลังมาเหรอ
ไม่ไม่ลูเชียนลูเชียนห้องแรกเลยที่บอก
ทำไมอ่ะ เฮ้ยวิจิววิจิววิจิวทุบทุบวิจิวหนึ่งสอง
Be advised, Op four has located a bomb. Op four, last stop standing. You will be detected if you remain in this area. Your location has been compromised. Op four eliminated. Mission successful.
Reloading!
Activating thermal sequence.
You have located a bomb.
ตายหนึ่ง
สวยไอ้เชี่ยโดนใครเนี่ย
ทำไมกูไม่เล่นโดนวะลืมเล่นโดนเลย
ไอ้เหี้ยโอ้ตกโดนมึงปะเนี่ยที่ที่กีมแกดเจ็ตน่ะโดนมึงหรือเปล่า มันรอ
Nice
ไอ้นี่เช็คโดนนี่อ่ะโดนแตกด้วยกูทำโดนมึงแตกแล้วโทษที
เอาโดนพังหมดเลยพังหมดเลยไม่เหลือแล้ว
ไม่ต้องใช้ปืนไม่ต้องใช้โดนไป
Op four is securing the container.
เหี้ยแล้วกลับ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 แคน
Prevent further access to the biohazard container.
ระวังอาจจะอยู่ซ้ายสุด
Stop the
ซ้ายสุด
โอ้ยโอ้โหพี่ไฟสุดยอด
hostiles from securing the biohazard container.
นี่นี่อยู่นอกอยู่นอก จะแตกไอ้เหี้ยปืนโอ้โห
Op four eliminated.
ดูปืนดิ
เก็บสามว่ะ
มึงดูมึงดูปืนนะมึงดูปืนนะ
Nice <laughs> โห
One Op four remaining. Secure the room. Protect the biocontainer. Hostile activity. Neutralize the threat. Op four eliminated.
Discharge deployed. Discharge ready. Sweeping for electronics. Bomb spotted. Setting charge.
Drop the defuser. Op four last stop standing. Op four eliminated. Friendly mission successful.
Secure the room. Protect the biocontainer. Cease securing the room. Hostile activity. Secure the container. Stop securing the container. Resume securing the container once the threat is neutral. Secure the biohazard container. Op four last operator standing. Op four has failed to find the biohazard container.
Device set. Device activated.
Device prime. Keep an eye on door. E D D primed. Stand clear. Surveying for hostiles.
Place nitro. Activate nitro.
Op four has found the biohazard container.
Sensor deployed. Babes in position. Deploying sensor.
Heartbeat sensor deployed. Heartbeat sensor activated.
Behind the counter, uh, bandit behind behind the counter. Nice one.
One last operator standing.
Nest in position.
Op four eliminated. Mission successful.